Footing ที่เสาเข็ม
ไอ้พวกเซลล์มันก็บอกว่าไอ้ม้วนนี้ตีกลับมาหลายที่แล้ว
อ้าวก็ใช่อะเด็ก มันก็ต้องตีกลับใครไปเอาโหทำงานยากแล้วเขาเสียตังค์แล้วเขาไม่ได้ขอมา
ตีกลับก็น่าจะแยกเนาะ
ถามว่าให้ฟรีไหมเอาไว้ให้ฟรีอ่ะ
Footing ดินแข็งมากเลย
มันก็นึกว่าทุกหลังโง่หมดมั้ง
Footing footing เสร็จแล้วก็ต้อง ลงด้วยทราย
ใส่รถเข็นมาเป็นผม
Footing โอ้แข็งมากเลย
ตกคลองเลยทีเนี้ย
โอ้
น่าจะห้าสิบครับมัดละห้าสิบ
เพราะมันมาสองร้อยอ่ะ
มาสองร้อยก็
เลยก็ได้
ทำไมไม่นับ
มีสี่มัด
เล่นกันนับ
สี่มัดสองร้อยไงก็เท่ากับมัดละห้าสิบบาท
เออถ้ามีสี่มัดก็สองร้อย
มันไม่ยากไง ไม่มีเศษไง
แข็งมากเลยฮะ ดิน
เข็งตัวนี้ก็เจอมาแล้ว
เลอ ดินดานนี่ สุดๆเลยอะ
ต่อกูอ้าปากแล้ว ไม่ใช่กูนะจะสากเริ่มก่อน ก็ถึงไม่เอา
หลุม Footing
นี่เป็นไงล่ะ
ตรงนี้ดีหน่อย
ฝั่งนี้ไม่ค่อยแน่นนวดนะ
มือของบอยโอ้บอยโอ้ก็บอยต่อม
ไอ้ต้ามึงยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย
หนึ่งสอง สาม
เหล็กเส้น
หก เจ็ด แปดเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ห้าแล้วกัน เอาข้าวก่อน ยี่สิบ
เหล็กเส้นอันนี้คืนคืนใช่ไหมนี่
อ่า
คืนได้ค่ะ
สภาพไม่ได้นะ
ค่ะ เดี๋ยว
เออ
เราโทรแจ้งเขาแล้ว เดี๋ยวหนูเอา
ได้ห้าสิบประมาณห้าสิบเส้น
กลับมาส่ง
เออ
บอกเขาแล้ว
โอ้โหมันเงาะเหยียดไม่ไหว
มันเหยียดโอ้ยเส้น สวยต่างกันเยอะเลย
มันไปทิ่มอะไรมาไม่รู้ก็พูดให้มันอยู่เมื่อเช้าว่าโอ้ยทำไมเอาเหล็กไม่สวยจังขึ้นให้
เออ
พอดีเดี๋ยวเออ
ทำเหมือนหมอยตัวเองเลยหนูยังไปว่าให้เขาอยู่
เออ
เออเราก็ได้ค่าเที่ยวอีกมาเนี่ย
มันก็เลยพูด
ทางนู้นต้องจ่ายแล้วอ่ะ
ต้องจ่ายแล้วดิว่าเขาขึ้นเองใช่ไหม
ใช่ ใช่
เราไม่ได้เอาขึ้นอ่ะ เอาไอ้มามาวิ่งอยู่นี่นี่หรือเปล่า
ฮะ
มาวิ่งอยู่แถวจุดนี่บ่
จ้ะ
มาจากไสอ่ะ
บ้าน บ้านก็อยู่อุบลพุ่นล่ะค่ะ
เอามารับวิ่งอยู่นี่ได้บ่
จ้ะ
อ๋อเหรอ
ตอนนี้มารับส่งอยู่
วิ่งทั่วไปหรือว่าวิ่งนี่ เอารับเจ้าสังกันเนี่ย
ค่ะ จ้าว่า
เหล็กเส้นนี่ เกิดภาพไม่ได้คืน
โอเค เขาไปรับมาโดยตรง
ฟุตติ้งหล่อน้ำไว้เพื่อจะเทใหม่ เพื่อจะขุด
ฟังเสียงจอบ
ที่ คือออกมาพี่บ่นี่
ไอ้สาขานี่เพิ่นเปิด
อ๋อเรียกมาพี่
เปิดไม่จ้ะก็เลยเพิ่นก็เลย เอารถมาลงนี่
งานหลายปะ
อยู่ดีค่ะกับกับพ่อมีอยู่
อยู่นี่ ที่ ลงเทพอ่ะ
กรุงเทพกับเมื่อละสามสี่บิน
อยู่นี่ล่ะ
ห้าบิน อันนี้ห้าบินหกบิน
อ๋อเหรอแสดงว่าหลายอยู่นี่
ค่ะ จ้ะ
ไปทางใดหลายส่วนมาก
ก็ไปทั่วละค่ะ แถวเขาพระแถวอะไร
อ๋อจะอยู่ในนครนายกอยู่มันเถอะ
จ้ะ
อ๋อ แล้วคนกำลังก่อสร้างหลายเนาะ
จ้ะ
แถวนี้เนาะ
ค่ะ
อืม
ไปทั้ง เขาพระไอ
เป็นเป็นโรงงานหรือเป็นบ้านหรือเป็น
เป็นบ้านเป็นรีสอร์ทเป็นอีหยังนี่แหละค่ะส่วนมาก
อ๋อรีสอร์ทเห็นบ่อ๋อ โอ้แต่ว่าคนกำลังมีหลายตัวกันนะ
ค่ะ
สร้างเหล็กหลายเนาะไม่ใช่วัสดุมาพอดี ขายดีครับ
จ้ะ เหล็กอิฐปูนนี่แหละ
อืม จะเป็นเที่ยววะที
เออค่ะเป็นเดือน
เป็นเดือนบ่
ค่ะ
อ๋อเหรอเอาบ่มีงานกับบ่ไปยังกันบ่
บ่เป็นหยัง
อ๋อเหรอ
ก็เหมาเป็นเดือนเลย
อ๋อเป็นเดือนแต่แตนบายเดือนเท่าใดนี่อยู่นี่
เดือนเก้าหมื่น
เก้าหมื่นบ่อ๋อใครอยู่
เก้าหมื่นน้ำมันเขาเอง
แล้วมันเอาเองกันเนาะมันก็ดีอยู่เด้ล่ะ ได้เสียค่าเขาไปบ่
ก็ สมัครกับบ่บ่ได้อันนั้นนะแต่ว่าเดือนแรกคือเขาบ่ได้จ่าย
อ๋อเหรอ คือบ่ได้จ่าย
เขาขี่ไว้เดือนหนึ่งเลยเก้าหมื่นคือเขาบ่จ่ายเฮาก็เฮ็ดงาน
ฟรีไปเดือนหนึ่งก่อน
ไว้ เดือนหนึ่งค่ะแต่ว่า
เดือนสองทบให้อันเถอะ
จ้ะจังได้
อ๋อมันก็ดีอยู่มันก็มันก็พอคุณอยู่เด้เนาะ
จ้ะแต่ว่าคันพุ่นละคันเฮาออกเฮาพูดเฮาหนีจากเขาพุ่นเขาก็สิคือให้เฮาอยู่ตูน
ของเดือนแรกนะ
จ้ะ
เอาเหรอ เอาเดือนสองนี่จ่ายปกติเถอะบ่ได้บ่ได้ทบเดือนหนึ่งให้มันเถอะ
ที่เขาขี่ไว้ จ่าย บ่ค่ะ
อ๋อเหรอ อ๋อแต่พอเดือนสองคือจ่ายให้เดือนสองเท่านั้นเองบ่ได้เอาดึงมามาให้มาจ่ายนำ
ค่ะ บ่เดือนหนึ่งก็ทิมไว้หันเลย
ที่มันเลย
เป็นประกันเขาอยู่หันเลย
อ๋อเหรอ เราอยู่นำนี่อยู่นำได้โดนบ่
ไอ้มันอยู่นี่เนี่ยเพิ่งมันเพิ่งเปิดนี่เพิ่งมา
บ่ครับปกตินี่อยู่โดนบ่ถ้าอยู่แล้ว
ก็อยู่จนกว่าว่า
จนยาวน่ะจนเบื่อพุ่นล่ะติ
ค่ะจนเขาสิไล่ออกละคันแม่นว่าเฮาเฮ็ดบ่ดีบ่ถือกับลูกค้าหรือว่าอิหยังจังซี้นะ
อ๋อ คอมเพลนมาจากลูกค้า
จ้ะเขาก็สิไอ้นี่มาเรื่อยๆแบบ
พิจารณาติ
พิจารณามันหลายเทื่อหลายที่จังซี้
อ๋อ
อันนี้ก็บ่เคยมีปัญหาแต่ละแล่นอยู่กรุงเทพก็เป็นปีปีกว่าเกือบสองปีแล้ว
อ๋อ อ๋อ กรุงเทพอยู่โซนใด
อยู่ไอ้สุขสวัสดิ์จ้ะ
อ๋อสุขสวัสดิ์พุ่นนะ บัดนี้เพิ่นดึงมานี่บ่รึจั่งใด
ไอ้แต่กี้แล่นรถเถ้าแก่
เออ
บัดทีนี้ก็เลยออกรถมาแล่นเอง
อ๋อ
แต่ก่อนนี่เป็นลูกน้องเพิ่น
อ๋อ จักคันแล้วบัดนี้อยู่นี่
คันเดียวนี่ล่ะ
ติบ่ออกสองบ่
<laughs> มันมันบ่ลงหม้องเดียวกันมันลงบ่ได้คันมันมีว่างก็คิดว่าอยู่ แต่ว่ามันบ่ทันมีหม้อง
อ๋อเหรอ
คันเอาไปไว้คนละหม้องมันก็สิดูแลยากเราอยู่หม้องหนึ่งแล้ว
อ๋อ จักคันแล้วอยู่ในนี่
สองคันนี่ล่ะค่ะ
มีสองคันนี่บ่
จ้ะ
อ๋อเหรอ
เพิ่นเอาสาขาละสองคันคันงานหลายอีหลีจั่งสิสามจั่งซี้เพิ่นก็บ่หลาย
อ๋อสาขาละสองคัน
จ้ะ
อ๋อเหรอ เขาบ่เอาเพิ่มอีกติ
บ่ค่ะ
อืม
คันบ่ว่าหม้องสาขาใหม่เขาเปิดใหม่อิหยังจั่ง
อ๋อเหรอเราเราก็ไปตามที่เราเคยไอ้นี่เห็นบ่ เขาเขาไอ้
เขาก็ไปเข้านำทรัพย์เขา เพราะว่า
เขานำทรัพย์เขาบ่
ค่ะ
อ๋อเหรอ
ทรัพย์เขา ประมูลมาแล้ว
เอาไปขอทรัพย์เขาอีกบ่นี่
แต่เขาทรัพย์ แต่ว่าที่จริงเขาก็ให้จ้างแสนกว่าพู้นล่ะแต่ว่า
อ๋อเขาทรัพย์เขาเลยหัก
เขาทรัพย์แม่นค่ะทรัพย์เขาก็หัก
อ๋อหักไปหมื่นกว่า
สองหมื่น
สองหมื่นพู้นติ อ๋อ มันก็ยังได้
อันนี้บ่
ยังได้หลายอยู่ดอกคันน่ะ สองหมื่น
เออคันแม่นว่าบ่อันนั้นก็เหลืออยู่เจ็ดหมื่นนี่ล่ะ
เออมันก็ไคอยู่
เหลือค่าน้ำมันอยู่เจ็ดหมื่น
เออ
คันรถบ่มีงวดก็เนาะเนาะแต่ว่ามีงวดก็ค่างวด
บ่ได้บ่ได้ส่งรถแม่นบ่ รถคันนี้มาจากจักล้าน
เจ็ดแสนกว่า
อ๋อเจ็ดแสนกว่าอ๋อ
ขั้นคุณกันขาดกว่า
ว่าไง ลึกห้าสิบเซน ลึกเท่าไหร่นี่ช่าง
ประมาณห้าสิบเนี่ย
ห้าสิบใช่ไหมอ๋อ
ปูนมาแล้ว
เอา ชนกันแล้ว อ้าวมาแล้วโอ้ย โอ้ย
เขาไม่เห็นรอบเขาคิดว่าดินดินแข็งมั้ง
ตายเลย
สายไฟขาดใช่ไหม
ดีนะเสาไม่หักอ่ะ
มันไม่ได้เก็บปูมไม่ได้เก็บปูม ปูมฟาด
โอ้ย
ตาย
ผ่านไหมเนี่ยผ่านไหมเนี่ย
ขับบนถนนใหญ่ได้ไงไม่ติดลม
โอเคครับฝากกดติดตามกดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ